มาคุณตูนมาสามสองหนึ่ง
เจ็บมาก
โอเคเรียบร้อย
แถวเออ
ต้องเล่นก่อนโบ
คุณตูนเล่นยากว่ะ
ไปเล่นไอโบไปเล่นก่อน
โบนัสโบนัสพี่พี่ไปไม่ได้วะ
คุณตูนผมต้องทิ้งนะ
อืมอืม
โบนัสพี่พี่ไปได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันล้อมไอโบแล้วสองตัวอีกตัวข้างหลัง
พี่จะไปได้ไงพี่เก็บของอยู่
เอ้ยเอา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE s RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะครับผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ
อืม
มันลงลงที่มาร์กอะ
อืมใช่พี่
เออไม่ใช่แล้วมันลงกลาง
หูเยอะสัตว์
ตัวเดียวนะ
แล้วมันลงกลางแล้ว
มันลงแค่ตัวเดียวเอา
สัตว์เลย
ลงหลังคาด้วย
ถึงก่อน เอาถึงก่อนพี่
มันถึงก่อน
ลงเยอะนะเว้ย
แหลมก็มีนะ
เยอะมาก
พี่ผมพร้อมแล้ว
เยอะลงเยอะจริง
มันอยู่ไหน
ไม่รู้ ความอยู่
มองโคตรเร็ว แหลมมีตัวนะระวังวิ่งปิดหลังนะ บ้านหน้าเลยเนี่ย
บ้านหน้าผม
มีแต่ปืนพก จะไปสู้ปะล่ะ
อืม
พี่กลัวมันเหรอ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
มันวิ่งไป
บ้าน
ถาม
เลยพี่
นี้มีนะ
จะไปสู้หรือเปล่า มาดิไปดิ รออะไรล่ะ
มีคนมาชาร์จพี่วะ
มันก็มีปืนพกเหมือนกัน
ฮัลโหล
สวย
เฮ้ย เอ้า
กำลังไป
อะไรวะเนี่ย
ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้โบ
ซ้ายมี
เน็ตผมอะ โอ้โห เน็ตผมพี่เวละ ผมขอโทษ
โบอยู่ไหนเนี่ยข้างบนมีบ้าบ้านมึงอ่ะ
อยู่ ไม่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  เปลี่ยนเน็ตก่อนแป๊บนึง
ข้างนอกตัวศพบอท
เหมือนมันนอนอยู่ มาคุณตูนมาสามสองหนึ่ง
เจ็บมาก
โอเคเรียบร้อย
แถว เออ
ต้องเล่นก่อนโบ
คุณตูนเล่นยากว่ะ
ไปเล่นไอโบไปเล่นก่อน
โบนัสโบนัสพี่พี่ไปไม่ได้วะ
คุณตูนผมต้องทิ้งนะ
อืมอืม
โบนัสพี่พี่ไปได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันล้อมไอโบแล้วสองตัวอีกตัวข้างหลัง
พี่จะไปได้ไงพี่เก็บของอยู่
เอ้ยเอาว่ะ รีเฟกวัยรุ่น
โบนัสโบนัสไหวปะ
ไหวอะไร
โห
ผมมีหนึ่งตัว ดูเรื่องผมดิ มัน
มาเลยพี่จิ๋ว
มันชุบกันอยู่
Attack the mark.
เฮ้ยต้องรีบไปเลยเก็บของนั่นน่ะ
จิ๋วมันชุบกันฮัลโหล
ไม่มีของเลยตัวไม่ไม่มีของไม่มีของ
มันจะมี
โอ้พี่อยู่เอ็มพีสองก็บอก
โอ้โห ลูกมันพี่
เอ้าอะไรวะน่ะ
เอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่จิ๋ว
โอ้เอาเน็ตผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ะ โอ้เซ็งว่ะอีกตัวนึงเจ็บละสวย
ตาย
โอ้อะไรวะเนี่ย
ตัวมึงวับวับน่ะไม่รู้บอก
ใช่ตัวผมว้าแบบเมื่อกี้
อืม มันยิงกำแพงเมื่อกี้ไอ้โบ
ไม่ ไอโบยิงกำแพงทำไม
ผมจะเก็บหมดแล้วเมื่อกี้
ฮะก็เหมือนเห็นเป็นศัตรูเหรอ
มันว้าไปยิงกำแพง
โอ้
ก็บอกให้รอให้รอโธ่
รอนะเขาจะยัดไอ้โบพี่
มันยัดผมแล้วเมื่อกี้อะพี่
อืมไอ้โบมันรออยู่แหละ
ยัดอะไรอ่ะวิ่งไปยิงกับเขา
ไอ้โบมันอยู่นอกกำแพงมันหนีออกไปจากบ้านเนี้ยไอ้โบอ่ะ
ผมเนียม
อาถามไอ้น้ำดิไปยัดเขาไหมใครใครไปยัดเขาอาถามถามก่อนพูดก่อน
เอ้าพี่น้ำพี่น้ำบอกเขาดิพี่น้ำ
เอาให้น้ำใครใครไปยัดเขาไอ้เหี้ยเห็นหนึ่งตัวห้าวจัดเลยเมื่อกี้
บอกเขาหน่อย พี่น้ำ
วิ่งไปนู่นน่ะ
ไอ้โบมันไอ้โบมันหนีออกจากบ้านนี้พี่
แล้วผมยิงได้สอง
เขาอยู่
ไม่ฝักใฝ่
ตัว
ในบ้านหลังนี้พี่
ฝ่ายใด
โอ้โหพี่น้ำ
อยู่ฝ่ายกลาง
เห็นปะ
ดูดิพี่น้ำ
<laughs> ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดเว้ย
ร่วงตัวแรก
เออ
ช็อตสามคิว
ขอบคุณคุณซีวิวห้าสองมากผม thank you for donate นะครับมีคนด้วยตรงนี้
โอ้ย
คุณตูนต้องเอานะ
ปั๊มยาได้ไหม
มันมีแค่หนึ่งตัว
ปั๊มยาก่อนได้ไหม ปั๊มยาก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้โบเล่นแล้วพี่ก็ต้องเล่นอ่ะ
เนาะ
สวย สวย
ขอบขอบคุณมากนะครับคุณซีวิวห้าอ่าซีวิวห้าสอง
สวย
thank you for donate นะครับ
โอ้มึงไม่ไอ้
ห้าสิบห้าบาท
มึงชมพี่จิ๋มได้เหรอพี่จิ๋มช่วยมึงยิงตั้งเยอะ
ขอบคุณมากโอ้โห
มึงยิงนัดเดียวเมื่อกี้
เออ
ใช่เหรอคุณจิว
เออ
แต่นี่มีนะ
Watch out!
มีเหรอ
น้องมานี่มา
ใคร
ไม่ชุบอ่ะเดี๋ยวลงมายัดให้
เจ็บ วิ่งไปด้านหลังแล้วโบนัส
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะ
ตรงไหนตรงไหนเนาะโห
ตายเลย เฮ้ยนกเหรอ
น็อกอยู่
I'm recalling a teammate.
ตายเลยนี่หว่า
ตรงไหนนอกวะโบนัส
ไกลๆที่
กูงง
บน
ก็ยิง
Thanks.
ก็ที่ยิงกันเมื่อกี้
บนหญ้า
ใคร
โบให้พี่ลงโกดังเลยปะเนี่ย
โล่งๆ
อย่าอย่าอย่าเสี่ยงเสี่ยง
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะใครยิงวะ
เสี่ยงเสี่ยงมาลงตรงผมอะ ที่มันอยู่ข้างหน้าน่ะ
แล้วใครยิงพี่วะ
หินน่ะ
อ๋อเฮ้ยใจเย็นโบนัส โบนัสโบนัสโบนัสพี่พี่ปั๊มยาฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
มึงเข้ามาในใบบ้านก่อนดิโบนัส
โอ้ไอ้น้ำ
ไม่โดนได้เหรอวะ
ขวามีนะขวามีนะ
อุ้ยน้องจู
ไกลเกินอ่ะ
ระวังเน็ตนะครูตูน แป๊บนึงผมเล่นบนบนหลังคาแป๊บนึง
โกดังตายเบียงเนี่ย
โกดังตายยัง
ตายแล้ว น็อกหนึ่งฮัลโหล ตรงหินน็อก
ตรงไหนน็อกพี่
ต้นเหลือต้นไม้
ตรงหินน็อก
Attack the mark.
ต้นไม้ที่ผมมา
หินน็อกหรือต้นไม้เออ
วิ่งเทรดเลยนะเดี๋ยวผม
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล็อกให้ คนที่มีเลือดอ่ะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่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 ปั๊มเลือด
เอาแล้วสโมคใครอ่ะ
มัน
มันไง
วิ่งเทรดหน่อย
เราจะไปเทรดได้ไง กำลังวิ่งล็อกนะล็อกนะ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โบล็อกขวาเลยพี่
ตรงไหนตรงไหนบรนัสบรนัส
ตรงต้นไม้
วิ่งขวา
ต้นไม้ไหน ต้นไม้ไหนฮัลโหล
Attack the mark.
ต้นไม้ที่มาร์ค
น็อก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 
มานะครับผมคุณซีวิล thank you for donate นะครับห้าสิบห้าบาท ขอบคุณมากครับผม
เอ็มโฟแล้วหน่อยเต็มอ่ะ โอเค ลงไปเลยเนาะเต็มลงให้เต็มที่
แต่วันจันทร์ก็คอยอยู่ได้เวลาโชว์สามสิบนี่ไง
เฮ้ยมีรถมาบ้านชุบ
เฮ้ยรถมารถมาบ้านชุบบ้านชุบ
มีรถมาบ้านชุบฮัลโหล
กี่ตัว
ดีนะว่าเราออกมาแล้ว
อ่าเต็มหน้าสี่สี่รถสี่รถสี่
ไม่รู้เห็นแต่ดาเซียจอด
มันทำเป็นบอทอีกแล้ว
พี่จอดไกลเกิน
โอ้ขึ้นด้วย
โอ้ยเหี้ยมึงจะเข้าไป
จอดไกลเกิน
ให้เอาเลย
ไป
บวกมันหรือไง
ไหม มันอยู่สามชั้นนะ
จะเข้าไปบวกมันไงบ้าบอ
เอาอย่าง
ผมเห็นแค่หนึ่งตัว
กูไม่มีอะไรเลย
สามชั้นนะ
กูล่วงรถแน่เลย
คุณตูนได้อยู่
โอ้ยโบเข้าแล้ว
คุณตูน
มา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 ดิมามา
โมก่อน
มา
รอก่อนรอก่อน
ตัวเดียวใช่ป่ะโบนัสฮัลโหล
ไม่แน่ใจ
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่ชัวร์ โหลเล่นหน่อย
ตึกเรามีพี่จิ๋วตึกเรามีพี่จิ๋ว
โอ้โห เออโบนัสอย่าอย่ามัวแต่ซ้ำดิอย่ามัวแต่ซ้ำอย่ามันลง มา
Watch out!
รู้แล้วรู้แล้ว
มันอยู่ตรงบันไดฮัลโหล
ปั๊มยาแป๊บนึงนะ
เจ็บมาก
เออ
ลาก
น้ำอย่าอย่ามัวแต่ซ้ำดิน้ำ เล่นก่อนเนี่ย
มันชุบกันได้ปะหรือว่า แล้วมันก็ไม่หลอกผม
โอ้โห
พี่
นะ
เจ็บมาก
ปั๊มยา
ให้มันซ้ำไป ผมว่า
Awesome.
จิ๋ว
ไอ้ไอ้หน้ามาติดลาก
เออไอ้น้ำอ่ะ
เราจะต้องลากเลยตลอด
ไม่เฮ้ยมีคน
ขวามี
ไหน
ขวามีที่บ้านนะ
มีคนแต่อยู่ไหน
บ้านบ้าน
จักรยานจักรยานจักรยานตรงนี้ ตรงนี้นี่นี่
Watch out!
ตรงไอ้ตรงบ้านอ่ะมีนะ บอกก่อน
บอยโบนัสเอาเอาที่มาก็ดีไหนอะ
อ่ะโอเคได้
มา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  เอาก่อนเอาที่มาก่อน
เราไม่ได้น็อกมันเลยนะพี่
อุ๊ยเชี่ย
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ
ไม่เราคมกว่าไม่เป็นไร
นี่ข้างบ้านข้างบ้าน
เข้าใจว่าคมกว่าแต่ว่า เข้าใจนะพี่แต่ว่า
ข้างบนข้างบนข้างบน มั่นใจดิมั่นใจมั่นใจ
พี่รู้ได้ไงเขาอาจจะเป็นกับพี่ก็ได้
เออ
ซ้ำก่อนหนึ่ง ไอตัวที่มัน
ไอตัวบอกเอาดิไม่ได้ขึ้นมาเล่นนะ ไอตัวที่บอกเอาดินะไม่ได้ขึ้นมาเล่นนะ
<laughs>
ใช่เหรอ
ให้เพื่อนเล่นเออจะรอซ้อนอย่างเดียว
โอ้โหอะไรเนี่ย
รอมันเจ็บแล้วจะยิง
ไม่เผื่อมันกระโดดมานี่ไง
มีใครยิงอ่ะตอนแรกอะที่ไกลๆอ่ะ
อืม
ที่ยิงไงอ๋ออ๋อมันยิงมันยิงยิงมา
ไม่ไม่เสียงไกลๆอ่ะ
มันยิงมามันยิงมาตอนเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย
พี่น้ำผมไม่มีน้ำมันเหรอพี่ พี่มีน้ำมันปะ
ไม่มีเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวขับรถไปหาโซนหน้าเอาเดี๋ยว
ไม่มีไม่มี
ไปพี่ปะ
แถวนี้แหละ ยิง
เดี๋ยวผม
ไม่ไปดูศพมันแล้วเผื่อมีน้ำมัน
มาแถวนี้
ตบขวาเลยนะแต่
เออตัวปั่นจักรยานอะเผื่อมี
ขอเป็นยาก็แล้วกัน
airdrop ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไปมีรถฮัลโหลมีรถไปเก็บ
แล้วพี่
airdrop
เราไปเก็บ airdrop อ่ะโอเค
ต้องออกไอโบต้องออก
ทำไมเขาอยู่ข้างล่างนะ
airdrop อยู่ซ้ายมึงไง
โอ้ยเฮียเต็มเลยเต็มเลยฮัลโหล
ไหนอ่ะไหนไหน
นี่อะไรดอกหน้าเราเนี่ย
มา ตูนตูนบอกหน่อย
ไม่ใช่คน น้ำมันหมดแล้วอ่ะโอ้เซ็งว่ะ
ผมจะบอกได้ไงอ่ะพี่พี่เล่นอยู่พี่ก็บอกดิ กูให้กูบอกไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
<laughs> พี่จิ๋วโดนลากเราขโมยรถเอ้ย
จิ๋ว เอารถแกมา ชิดแล้วเหรอ
อืมตั้งโล่พอดี
แล้ว พี่จิ๋วก็ไม่บอกว่ามันชิดแล้ว
เหี้ย
ทีม
เออทำไมพี่จิ๋วไม่บอกว่ามันชิดแล้ว
เออพี่จิ๋วก็ไม่บอกว่าเขาชิดแล้ว
เอาไม่เห็นมันยิงกูเหรอเฮีย
ไม่ผมเคยเห็นตัวไกลอะยิงพี่
มันมี มันมีบ้านไกลยิงเมื่อกี้พี่
ใครจะรู้พี่เนี่ยโอ้โหพี่
เออ มันมีบ้านไกลยิงอยู่
แย่ว่ะ
กี่ตัวชิดอ่ะ
เสียใจผมเสียใจมาก
กี่ตัวบอกก่อนกี่ตัว
พี่เห็นพี่เห็นสองตอนที่พี่เห็นนะสอง แต่ไม่ชัวร์ว่าสองหรือเปล่านะแต่เห็นนะสองแล้ว
เอออยู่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 หลังรถอยู่หน้ารถอยู่หน้ารถ
ตอนที่เห็นนะสองแล้ว
สโมกนี้วะ เอ้าทำไมสโมกนั้นล่ะ
ตามืดตามัว
เรียบร้อยเน็ตไอโบไปอีกแล้วมั้ง
วิงเวียนคล้ายจะเป็นลม เรียบร้อยไอ้โบค้างไปแล้ว
มันชุบแล้วป่ะ
มันสตาร์ทรถแล้ว
มันสตาร์ทรถ
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ออกอ่ะไปไหนพี่
สตาร์ทรถไปแล้ว
มันจะอ้อมหรือเปล่า
ไปบ้านตำรวจมั้ง มันขับออกอะ
พี่เล่นกันดีๆหน่อยดิ ไม่อ้อม
ไอ้นู่นก็ไม่บอก ไอ้นู่นก็ไม่บอกว่าชิด ไอ้นี่ก็ไม่รู้วิ่งตรงๆ
เล่นกันไม่ค่อยคอกันนะ
ไม่ไอโบกูก็บอกว่ามีคนมีคนเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนผมบอกแล้วผมผมไม่รู้ ต้องบอกมัน
มีคนไปเก็บ airdrop อะ
น้ำมันผมจะหมดแล้วผมก็บอกแล้ว
airdrop มันตก มันตกขวามือ
เออแต่แต่แต่ airdrop มันอยู่ต่ำกว่าโบพี่เข้าใจป่ะ
ผมไม่เห็นเลยผมเนี่ยผมมาเนี่ยคือเห็นอะไรสุดๆโล่งๆหมดเลย
เออ airdrop มันอยู่ต่ำกว่าโบ
Five minutes later.
หนึ่งจุดสิบแปด
ได้อยู่ผมว่าผมสู้ได้อยู่ ถ้าผมเล่นดี
ได้ที่หนึ่งเนี่ยโอนให้พัน
ๆชัวร์หรือเปล่าพี่
สตางค์
เออชัวร์หรือเปล่า
เอาแล้วโอ้ไม่
พันสตางค์
ไม่ของจริงนี่ว่า
เออถ้าพี่ให้ถ้าให้ให้ให้สองร้อยเงี้ยเออได้อยู่
เออพี่ก็โอนให้มันนี่พี่เคยโอนให้มันปะเนี่ย
ไม่เคย
เคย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 อยู่
แล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยว
เคยส่งดาวให้อยู่
ไปขอเขา
มีมี
เขาไปขอเขาเล่นขอขึ้น partner อีกนะฮะ
เคยส่งดาวอยู่
มันต้องมีค่าพันนงพันเนอร์นะจริงๆอ่ะ
อืมอืมไปบังคับ
อ้าวก็ก็ให้
ไปบังคับให้น้องรับ partner อีกน้องก็ ลำบากใจ
ไม่ก็ถามแล้ว
อุ้ย
เหมือนแกมบังคับอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
เอ้ยเขาไม่รู้อ่ะโบ
ไม่ชัวร์เฮ้ยเดี๋ยวพลาด แต่พอดี
เฮ้ยไอ้นี่มานะแลมโบมาทางสามแยกนะ
ได้วิชัย
น่าอยู่ร่องบันไดแล้วแหละ ชั้นลอยเปล่า น่าอยู่ชั้นลอย โอ้ยพอดี
เรียบร้อยหมดตีไป
ยังยังน็อกอยู่
กี่ตัววะเมื่อกี้กี่ตัววะน่ะ
สอง
สองตัว
สองสอง
ทำไมมันล่องหนวะทำไมไม่เห็นตัวนะ
อืมนึกว่าอยู่ร่องบันไดบนวะ
ไรปัญญาวะนะเดี๋ยวโดนสไนยิง
ฟัง
ได้อยู่ผมว่าผมน่าได้
ไปได้คือชนะเลยน่าอาจจะ หรือเปล่า
สิบ
มีแววอยู่
สิบเอ็ดตัวแล้วสิบเอ็ดตัว
เหลือสิบเอ็ดตัว
แต่ก่อนจะไปถึงอ่ะ
เอาไก่หน่อยวะนะ
จะไปได้หรือเปล่า
เอาไก่ก่อนมานะ
อ้อมขวาโคตรเสี่ยงไอ้เหี้ย เข้ามาจากลายนั้นกัน
ซ้ายมีเนี่ยบ้านเนี่ย
มีรถทิ่มมันอ่ะ
เล่นได้อยู่ โอ้โหเต็มเลย
กูจะให้มึงขับลงไปทะเลเลยตอนแรก
นั่นไงข้างหน้าน่ะ โอ้ flare มันยิง
เฮ้ย
flare
ที่อะไรน่ะ
<laughs> มันยิง flare พุ่งมา
บ้านไอ้นี่มีนะโบบ้านที่มึงล้าก็มี
อืมใช่
มันมีตัววิ่งชิดนะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีบ้านสามชั้นลูกไม้
ต้องอ้อมไปโซนเดิมอ่ะตรงนี้ไม่ได้อ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะ
ตัดลงไปเล่นชายทะเลอ่ะ
อืม อย่ามาที่ตรงนี้อย่าอย่า
เฮ้ยรถออก
ออกไปออกไปอย่ามาอยู่กับผม เล่นได้อยู่นิดนึง
แทงก่อนก็ได้ โคตรน่ากลัวเลยบ้าน
เก้าตัว ตรงนั้นน่าจะ น่าจะตีหนึ่ง มันน่ายิงตีบนอยู่ สามชั้นมีตัวหนึ่ง ถ้าช้าสามชั้นน่าจะเล่นได้หรือเปล่า
ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้รีบรีบ
ต้องเข้าขวา บ้านสามแยกขวา
วันนั้น นั้นต้องยิงอีกแปดตัวนะวันนั้นแปดตัวนี่ได้เลยสามสิบคิวอ่ะ
ใช่อะแปดที่แปดแปดตัวเลยเหรอ
แปดตัว ใช่
นั่นไง
ใช่ใช่ใช่แปดตัว
สามชั้น
สามชั้น
บ้านสามชั้นสีแดง
มึงไปขวาได้ป่าวะโบ
ขวาต้องขับรถไปเล่นตรงเนี้ย
อีกแปดตัว
ถ้าเล่นนี้ไม่ไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นเนิน เนินสูงไปแล้วถ้าเล่นก็ต้องไปนอนเล่นตรงเนี้ย
มันเนินสูงไม่ใช่เนิน
ไม่ได้ มันมีตี้นึงอยู่ตรงนั้น
โอ้ฟรี มึงต้องเล่นบ้านนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเล่นบ้านเนี้ยเล่นบ้านบ้านเออเนี่ยบ้านมักส้มเนี่ย
บ้านหน้านะ
สามชั้นนั่นนะ มอง
มึงเปิดตรงนี้มึงจะเข้าได้ปะล่ะ
มองมองมอง
อีกแปดตัววันนั้นสู้ๆ
โดดแล้วโดดแล้ว
แปดตัวแปดตัว
แป๊บนึงนะครับ เอา เอามาครับ
โอ้ยน่าไปตายเลย
เสียใจกับการกระทำอ่ะ
ไม่โอ้โห
สำนึกผิดเหรอ
ถ้ากูอยู่น่าจะไก่แล้วตอนเนี้ย
นี่
มันเห็นนะ
นั่นไงข้างหน้าน่ะ
กำแพง
นั่งอยู่นะอืมมันไม่เห็นมึงด้วย
เฮ้ยเอ้ยแม่งถ้ายิงตัวนี้ได้อะ
ถ้ายิงตัวนี้ได้เล่นได้
อืม
ไม่รู้ไม่สนใจ ไม่สนใจ มีแต่ธงประเทศนี้งั้นเลยนะ มันเอาไฟเผาใคร
ตายด้วยนะ
มันโดนอีกตี้หนึ่งเอาไฟเผา
ที่นำเงียบๆแบบนั้นนะ ระเบิดระเบิดเอาระเบิดมา
ให้โบมันเล่นไป
วางโล่ดิ
โอ้โหพี่ไปไงวะเนะ วันนั้นเหลือโล่อีกปะ
เหลือโล่สองอันแต่ว่าสโมกจะหมดแล้ว
อ๋อ
พี่ให้โบมาเล่นไปพี่
ไม่ได้กลับไม่ทันละ
เอาวะเอาวะ โอ้โห อ้าวไอ้ที่เหลือสามตัว
โอ้เน็ต โอ้ตัวเดียวอ่ะอื
โอ้โหตัวเดียว เหลือตัวเดียวตัวเดียว
ม โอ้ถ้ามี smoke เล่นได้ผมจะ smoke แต่ผมไม่มี smoke แล้วแล้วเน็ตเมื่อกี้โอ้โห สุดๆแล้วทุกคน ผมได้แค่นี้ว่ะได้แค่นี้จริงๆ